กลับบ้านกันค่ะ โอ้ คุณย่าเป็นห่วงมากเลยเมื่อคืนเรามานอนด้วยกับบ้านคุณย่าเนาะ ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะแต่เราเผื่อถ้าเราไม่ขับไวแวะแวะนู่นแวะนี่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ไปบ้านที่เมืองแทรกตันเนาะใกล้ๆ มหาวิทยาลัยเมืองออกฟอร์ดกัน บรรยากาศตอนเช้านะคะ เมื่อวานเรา spend time tonight with mom เนาะเหมือนมีฝนเนาะ MK เนาะเมื่อคืนมีฝนใช่ไหมคะ
อือหือ
สาดเลยวิวบ้านคุณย่าเนี่ยจะมีแต่บ้านน่ะหน้าบ้านน่ามอง หน้าบ้านสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ละบ้านบ้านสวยๆทั้งนั้นเลย เราก็ดูแบบบ้านไปจากนี่เหมือนกันนะคะ ส่วนคุณย่าไปกันนะคะ
Bye, Mama.
Bye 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 mom we come back home ได้ come back home นะคะ ชั่วโมงกว่า
When you get the yard
ออกมาส่ง
come back and get some flowers, okay?
Get flower yes เดี๋ยววันหลังเราจะพาเดินไปดูshop คุณไบอันทางนู้นนะคะ วันนี้กลับก่อนอันนี้มีYellow Japanese maple เหมือนเราเลย เส้นทางหมู่บ้านตรงเนี้ยเราชอบชอบชอบเส้นทางหมู่บ้านตรงนี้มากเลยนะคะ บ้านคุณย่าเนี่ยที่Olive Branch เนี่ยจะอยู่ใน town บ้านคุณย่าเนี่ยที่Olive Branch เนี่ยจะอยู่ใน town หน่อยนะคะ เป็นเหมือนหมู่บ้านใกล้เมือง หมู่บ้านใกล้ห้างเนาะ เราจะไปแวะ Kroger กันค่ะ เราชอบไป Kroger ใกล้บ้านคุณย่ามากกว่านะคะ เพราะว่า Kroger ใกล้บ้านคุณจะปรับกล้องได้ แต่ถ้า MK Beautiful Front Yard Beautiful Garden เนี่ย บ้านนี้เหมือนเราเลย มี RV ด้วย <laughs> โอ้ ที่เมือง Olive Branch นี่เริ่มสปริงแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ฝนตกเนาะ อากาศแบบชุ่มฉ่ำมากเลย เช้ามานี่ชุ่มฉ่ำมาก อันเนี้ยมันเป็นบ้านอยู่เป็นแถบที่พักอาศัยก็จริงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่หมู่บ้านนะคะ ก็ไม่ต้องมีค่าส่วนกลางเนาะในการดูแล แต่ละบ้านก็ดูแลจุดของตัวเอง ตอนนั้นน่ะ ต้นไม้สูงๆใหญ่ ๆ นะคะ ตอนนั้นเราจำได้ว่าเรามาถ่ายเกี่ยวกับต้นไม้น้ำแข็งย่าเนี่ยที่หลักถ่ายด้านตัวเองมันไกลไปนะคะน่ะลูก มันไกลไปลูก
ได้
จ้ะ น่าเดินออกกำลังกายมากเลยชมวิวหน้าบ้านของแต่ละคน หน้าบ้านหน้า กล่องจดหมาย บ้านหลังนี้เขียวชอุ่มสวยงามมากเลย ความเร็ว speed limit นะคะ อยู่ที่นี่ก็จะประมาณ 15ไหม MK 15 ไมล์ตรงบ้านนี้มีรั้วเนาะมีสระว่ายน้ำด้วย มีคนเดินออกกำลังกาย บ้านคุณย่าจะอยู่ระหว่างเขต South Haven นะคะ นี่เราจะไปที่ Kroger South Haven กันค่ะ เราไปที่เขต South Haven Top of Mississippi กันค่ะ ตรงนี้ขับไวได้ 30 ไมล์ต่อชั่วโมงเนาะ ออกจากเขตชุมชนแล้วค่ะ บ้านคุณย่าจะอยู่ใกล้ๆ park นะคะ เดี๋ยววันหลัง เนี่ยบ้านคุณย่าก็จะอยู่ใกล้ๆ park ของ South Haven นะคะ คนมาออกกำลังกายเต็มเลย เนี่ยเที่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพาลูกออกมาทำกิจกรรมเนาะ Summer Time นี่ 25 limit นะคะ ตรงจุดนี้ห้ามขี่เร็วเลยอู้ดอกไม้เริ่มเขียวชอุ่มแล้ว ว้า squirrel กระรอกค่ะ กระรอกเต็มเลยวิ่งตัดหน้าถนนโอ้ นี่ คนออกกำลังกายค่ะ เขตนี้ก็เลยต้องระวังนะคะ เด็กมาเล่นบาสเกตบอลเป็นกิจกรรมสถานที่แข่งบาสเกตบอลกันค่ะ ปั่นจักรยานเนาะ แล้วก็สถานีตำรวจก็อยู่ตรงนี้นะคะ ถึง Kroger South Haven กันแล้วค่ะ เมืองมันจะอยู่ติดติดกันติดติดกันของแต่ละที่ จุดธนาคาร จุดสนามฟุตบอลค่ะ ในช่วงที่มีการแข่งขันนี่รถติดเลยนะจ้ะ Park จะเยอะที่อเมริกาเนี่ยเหมือนมันเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งค่ะ ในชุมชนให้ได้ออกกำลังกายให้ได้เจอ fresh air